สวัสดีครับ
สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้านมาคำมื้อนี้ตรงกับวันที่14 ธันวาคม 2559
วันพุธนี่แม่
วันพุธพร้อม ผมอยู่กับคณะกรรมการ สหกรณ์การเกษตรกุดูจำกัดเดี๋ยวไล่ให้ฟังก่อน ทั้งนั้นเป็นพ่อเหลือ ท่านนี้ท่านสวัสดีครับพ่อเหลือพูดสวัสดีทั้งคุณเนี่ย
วันดีไปทั้งห้องพุ่น
ผมอยู่กับท่านเลขาผมเลขาท่านชูเกียรติ สวัสดีครับ
ครับ
ท่านชูเกียรตินะคุณยังเฮ
วิชาครับ
วิชาคนมีวิชาหลาย
คนมีวิชา
รองประธานสวัสดีครับพ่อหนุ่มซุยทองพ่อแหวนสวัสดีครับผู้ตรวจสอบกิจการพ่อสมสวัสดีครับแล้วก็พ่อสนบุญอาจ
บัวเด้อ
เออบ่เรื่องว่าซั่น
เอาพ่อสนอาจหาร <laughs> พ่อไพ่เท่ามาแล้ว
รุ่นด่านพุ่นว่ะ
ก่อนที่เว้าถึงเกี่ยวเรื่องขบวนการสหกรณ์มื้อนี้มีการประชุมนอกรอบ ผมเขาเว้าถึงเรื่องคัดค้านการตั้งด่านที่ว่าถูกต้องก่อนมื้อนี้มีแต่ผู้เฒ่า มีผมนี่อ่อนกว่าหมู่ แล้วก็เว้าถึงการคัดค้านการว่าตั้งด่านที่บ่ถูกต้องมื้อนี้ได้รับหนังสือจาก นรกขุมที่21เพราะว่าเขาเขียนว่านรกขุมที่21เอาเบิ่งจังหน่อยเบิ่งจังหน่อย นรก เขียนที่นรกขุม21เขียนมา ด่าผมมาบอกผมมาข่มขู่ผม ว่าผมบ่ย่านลูก อยากมึงอยากแดกลูกตะกัวหรือว่าสั้นเขาเขียนมาสิบ่ย่าน สมเพศ คนคือผมนี่หนีฝนบ่มียาง มีแต่ขึ้นรถกระแลนบ่ย่าน มันเลยไว้ตายแล้วเฮ็ดจังไดก็บ่ย่านไอ้สิมาข่มขู่สิให้ผมคือผมคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องต้องเว้าถึงเจตนารมณ์ผมก่อนไอ้ที่มาข่มขู่ผมนี่แสดงว่าเขาอยากรีดไถ เขาอยากตั้งด่านที่บ่ถูกต้องเขาอยากข่มเหงรังแกประชาชนคือเก่า เขาบ่อยากให้มีการคัดค้านเรื่องนี้ ไอ้ผมคัดค้านไอ้ที่ด้านถูกต้องเฮ็ดไปและสนับสนุนส่งเสริมพร้อมไอ้ที่ด้านบ่ถูกต้องนั่นนะผมคัดค้านแล้วก็ที่เนี่ยเขียน ได้ตรวจสอบเฮ็ดหยังแน่ผมได้ตรวจสอบเรื่อง DNA ได้จัดการแล้วพิมพ์ลายนิ้วมือเบิ่งลายนิ้วมือนี่ผู้ใดจับมาเนี่ย ตั้งใจเขียนขนาดเขียนบ้านเลขที่บ่ถือชื่อนามสกุลบ่ถือมันก็ยังมาฮอดผมมันมีความตั้งใจที่เขียนมาจากไปรษณีย์ดอนม่วง เช็คได้สบายมากเบิ่งวงจรปิดกระดูเนี่ยเบิ่งวงจรปิดกระลู ว่าวันที่เท่านี้ผู้ใดมาไปรษณีย์มาหมองนี้หมองนี้เนี่ยผม ถ้าแรงเทียนเนี่ยผมเก่งก็พวกท่านคิดนะไอ้พวกท่านคิดแค่ไหนคิดแค่ที่ไปรีดไถชาวบ้าน ผมเนี่ยเก่งก็พวกท่านคิดผมไปเบิ้งผมไปขอเบิ้งวงจรปิดวันที่เท่านี้เวลาเท่านี้ ผู้ใดมาตู้ไปรษณีย์นี่มาหยอดอยู่หมองนี้ มึงจังคักบ่ต้องไปตรวจดีเอ็นเอให้มันยากบ่ตรวจต้องตรวจไล่นิ้วมือเบิ้งคน เบิ้งทะเบียนรถกะลู่ง่ายคัก กินผมยากชั่วมือนี่ไอ้ที่มาข่มขู่ว่าสิให้ย่านบ่มีทางบ่มีย่านหมู่ผมมาหลายสิว่าให้ฟังอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าผมเป็นหยังผมตายไปนี่เด้อบ่อึดคนสิมาเป็นแสนเป็นล้าน มาทอดบังสกุลให้ผมมาร่วมงานศพผมว่าให้ผมดีใจครับ มีผู้ใดเนี่ยตายไปแล้วคนมาร่วมงานเป็นแสนเป็นล้านเพราะฉะนั้นผมบ่ย่านตายบ่ต้องมาข่มขู่บ่มีย่านนะฝากบอกได้ไอ้ยมทูตขุมที่21เนี่ยเขาบอกว่ายมทูตแต่ว่ามี FC ผมผู้หนึงบอกว่า อีกจักหน่อยสิมีจดหมายจากสวรรค์มาบัดนี้มึงจะจือจดหมายจากสวรรค์มาสิให้กำลังใจผมอ่ะ ผมก็รอดจากจดหมายจากสวรรค์คือกันนี่จากนรกจากสวรรค์ แต่ว่าคันได้ไปอยู่ นรกซุ่มนี่ผมสิคุ้มมันหมดล่ะคันไม่ได้ไปอยู่น้ำเขาอีนี่ผมสิคุ้มพวกนี้หมด
ที่ไปอยู่ขุม22
อันนี้21
มัน21เขาต้องอยู่22
คุ้มมันหมดบ่มีย่าน นี่มีแต่ผู้เฒ่าโสตาย
แอน
เมื่อนี้สิเว้าเรื่องคดีมาเบิ่งขบวนการสหกรณ์ที่นี่ ด้วยการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรกุดูจำกัด ธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งก็คือ ขายน้ำมัน น้ำมันที่รับมานี่คือน้ำมันจากบางจากเป็นบ่
ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมานี่ทำธุรกิจมาเป็นเวลาหลายสิบปี รับน้ำมันบางจาก มาขาย คนส่งเป็นผู้ใด กับบางจาก
มาจาก
บางจากเป็นผู้จัดหามาให้สมัยก่อนนั่นตอนเกิดเหตุพ่อหนู เป็นประธานตอนนี้ผมเป็นประธานนี่เลขาพ่อหนูมาซอยเวียกซอยงานก็คือเป็นรองประธานทั้งหมดนี่เป็นคณะกรรมการแล้วก็ผู้สอบกิจการ วันดีขึ้นดีก็มีเจ้าหน้าที่มื้อนั้นตรงกับวันเสาร์ เดือนพฤศจิกายน 2558 ประมาณวันที่ 17 นั่นละจำฮอดวันที่ได้ ก็มาตรวจน้ำมันปรากฏว่าหลังจากตรวจเสร็จเรียบร้อย เพิ่นมาอาจที่ถูกต้องบ่ถูกต้องพวกผมบ่รู้บ่มีความรู้ มาตรวจเสร็จแล้วก็บอกว่าน้ำมันอยู่ในถังของพวกผมเนี่ยมีการปลอมปนน้ำมันขึ้นมา ให้ทำการหยุดขาย ก็หยุดขายเสื้อเขาบ่เสื้อยังไงเขาเป็นจากกรมธุรกิจพลังงานมาจากกรุงเทพมาจากส่วนกลางเป็นรถโมบายเคลื่อนที่พอมาตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว พ่อหนูที่ออกมาเมื่อนั้นเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
จำได้ปะล่ะ
เขา ก็บ่ให้ขายหรอกเขาก็ปิดให้ปิด
ให้ปิดลายมือป่ะครับ
โอ้ยปิดเป็นแปดเดือนเนาะ
ปิดแปดเดือนเสียหายมาก ในกระบวนการสหกรณ์เสียบอยฟังว่าในการขายน้ำมันแล้ว ถ้าเกิดมีการปลอมปนจริงในการเอาเงินออกนี่มันบ่มีทางเอาออกได้เด้มันเป็นระบบมันมีการตรวจสอบบัญชีมันมีผู้สอบกิจการโอ้ การที่จะไปโกงโดยที่ให้ ปอซี่เป็นบ่นี่อย่าฟ้าไปกินมาเบิ่งทางนี้
ปที
ปอซี่ครับ
ปอซี่บ้านนี้สิเอาปลอมปนสิเอาจักสิเอาสารมาจะใส่สารจักสีสารอีหยัง
จักสิมันสารหยัง
รู้จักแต่น้ำ
เนี่ยมันเป็นไปบ่ได้ที่สิปลอมปน ที่นี่เอาละมันก็มีการประชุมปรึกษาหารือกันในแต่ว่าในระหว่างที่หยุดนั่น ทางบางจากเขาก็บ่เชื่อแม่นบ่ เขาก็บ่เชื่อคือกันเขาก็เอาน้ำมันส่วนหนึ่งในการเอาน้ำมันนี่ผมก็เฮ็ดหนังสือถึงขอความร่วมมือถึงท่านผู้กำกับสภ.โนนสัง ให้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเป็นสักขีพยานในการน้ำมันที่บางจากที่เอาไปบางจากก็เอาไป ผมก็เก็บไว้ เพื่อสิยันกันสรุปผลสรุปบางจาก
ตอบขึ้นมา
ตอบกลับมาว่า
ปลอมบนจริง
ปลอมปนอีหลีว่าซั่น คันปลอมปนอีหลีบัดนี้มันณปัจจุบันนี้คดีเดินทางมาเรื่องเล่าต่างๆเดินทางมาถึงกระบวนการ เขาส่งเรื่องมาให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูก็มอบหมายให้ธุรกิจพลังงานจังหวัดมาแจ้งความดำเนินคดีกับสหกรณ์การเกษตรกุดูจำกัดโดยนิว จำเลยที่หนึ่งสหกรณ์เกษตรกุดูเป็นจำเลยที่หนึ่งผู้จัดการเป็นจำเลยที่สอง ผู้ผมสู่คดี ปฏิเสธ แต่ว่าก่อนหน้านี้มีกระบวนการที่จะให้รับสารภาพแม่นบ่
ครับ
แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ครับที่มีกระบวนการพยายามที่ให้พวกผมรับสารภาพตลอดเวลา แต่ว่าผมบอกว่าจนมีการประชุมครั้งหนึ่งว่าไผสิรับกันรับไปผมบ่รับ แต่ว่าผมก็สิคันบ่รับผมก็สิจ้างทนายมาสู่เจ้าของเอง การกระบวนการจนมาฮอดมื้อนี้ ปรากฏว่าสหกรณ์ ได้รับการติดต่อมาจากบางจาก บ่ต้องใส่คำว่าบางจากได้เพราะว่าเวลาซื้อขายก็ซื้อขายผ่าน คนนี้ จักสิใช้ตัวแทนว่าจังไหนก็ต้องใส่คำว่าบางจากบอกว่าสิรับผิดชอบในการดำเนินคดีในการทุกอย่างผมก็เลยขอหนังสือยืนยันจากบางจาก ถ้าคุณว่าคุณสิรับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นให้คุณเฮ็ดหนังสือมา ปรากฏว่าไอ้คนนั้นก็บ่ว่างคนนี้ก็ติดหยุดติดจนฮอดมื้อนี้ครับบ่มีหนังสือยืนยันบ่มีคำตอบที่ดีจากบางจากเลย นั่นผมบอกแล้วว่าให้ปิดเป็นหยังค่อยบอกแต่ผู้อื่นมาเนี่ย
ปิดไว้ ปิดไว้
ยังซี่แหละ
คนเล่าสิ
เออ
นี่ล่ะมันยังคือสด
ผู้เฒ่าเนาะ
อ่า
ประชุมอยู่ประชุมอยู่
อ้าวประชุม
เออ
ปิดก่อนปิดก่อน
ปิดไว้ไว้
ภาษาพวกนี่เป็นบ้านๆพวกผมมันไม่มีหยังเนี่ย คือเป็นบ้านๆฮอดใส่แล้วก็
ฮอดบางจากต้องรับผิดชอบ
มาบางจากเขาประสานมา
ฮอดบางจากต้องรับผิดชอบจังได
บางจาก
คำล่มปากลิ้นบ่มีกระดูกสิดิ้นไปจังไดก็ได้ผมต้องการหนังสือผมอยากฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่คันในเบื้องรายการผมอยู่นะ เฮ็ดจังไดก็ได้แสดงความรับผิดชอบออกมาณปัจจุบันนี้ผมบ่เชื่อใจท่านแล้ว นะพวกผมและคณะกรรมการนี่บ่เชื่อใจพวกท่านแล้ว เรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันถึงกระบวนการแจ้งความร้องทุกข์แล้วมันเป็นคดีอาญานะมันเป็นคดีที่ร้ายแรงนะ ท่านสิเฮ็ดหยังท่านก็เฮ็ด ปฏิเสธสู่แล้วก็มีแนวโน้มว่าเอาละ เรื่องเล่ามันสิเข้าไปสู่กระบวนการยังไงก็สร้างสิสู้สิไปประกันตัวสู้แล้วก็สิดึงบางจากนี่ละมาเป็นจำเลยร่วม สิไปขอศาลให้เป็นบางจากมาเป็นจำเลยร่วม แล้วที่สำคัญ วันที่26หรือ27ก็2มื้อนี้เนาะ
27
เขาสิไปใช้
ไปกรุงเทพ
ไปหยังอ่ะ
ไปออกรายการ
ไปคมชัดลึก
ครบชัดลึก
สิไปคมชัดลึกเด้อ สิไปออกรายการนี้หยัง
รายการน้ำมันปลอมนี่แหละ
นะเรื่องน้ำมันปลอมปนสิเอาข้อเท็จจริงนี่ไปเว้า สิเอาข้อเท็จจริงไปเว้า
ว่าให้คนทั้งประเทศได้รู้จักว่า มันเป็นยังไง ปลอมปนมาแล้ว คือบ่รับผิดชอบ มาโยนความผิดให้กับสหกรณ์ติ
ครับ
ปลายแถว
นั่น
ต้นแถวก็บ่วางไหนจักเที่ยเนี่ย
หัวแถวว่าเป็นต้นแถวหัวแถว
ไม่ได้ หัวแถว
หัวแถวเออ
คือบ่วางไหน ไม่ได้ให้สหกรณ์รับผิดชอบไปก่อนเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ ว่าที่แตกเองอย่างว่า
หลักฐานกับบ่มีหยังมาให้
บ่มีหยังแล้ว
บ่มีหลักฐานมีแต่คำเว้าลอยๆ
โอ้ยภาษาว่าโทรศัพท์มาหากันซื่อเนาะ
ครับ อืม
เสียได้ปะล่ะ
มันบ่เป็นเอกสาร บ่แล้วผมบ่เสียแล้ว
ข้าฉัน
แต่เมียนอนมันก็บ่เสียปานนั้นเด้เดี๋ยวนี้
เนี่ยไปจะไม่เว่าเรื่องครอบครัว เอาความจริงมาเว้าเล่น
เอ้า เว้าร่วมความม่วนเนาะ
นะเอาละอันนี้เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่พวกผมเนี่ยนะ แล้วก็ขอบคุณในความหวังดีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยื่นมือเข้ามาซอยเหลือ ที่ประชุมของคณะกรรมการได้มีมติ นอกรอบเป็นทางการอยู่ที่สหกรณ์เวลาบ่าย 2 โมงหลังประชุมแล้วก็สิมีถ่ายทอดสดแบบนี้แหละ คือผมอยากเอาข้อเท็จจริง มีหลายคนบอกว่า สหกรณ์จังไดบ่ได้เฮ็ด คือบ่ได้เฮ็ดบ่ได้รับคือจังบอกเล่นไพ่นั่นแหละบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เล่นคือกันกรณีเดียวกันอยากเฮ็ดกรณีนี้เป็นกรณีศึกษากรณีตัวอย่าง แต่ว่าที่ผ่านมา ผมคิดว่าสหกรณ์อื่นๆยังบ่มีโอกาสได้เว้าให้สังคมได้รับรู้บ่ได้เว้าให้สังคม ได้รู้ข้อเท็จจริง ก็เลยว่าให้สังคมได้รู้ข้อเท็จจริงว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะบ่อยากให้ไปเกิดขึ้นให้สิ้นสุดอยู่ตรงนี้เนาะให้สหกรณ์ ผมว่า คนใช้รถใช้ถนนเนี่ย มันบอบช้ำเด้นอกจากซื้อรถมากกับแพงแล้วผู้ใดก็หักรถเจ้าของไอ้ตัวผมนี่เป็นผู้ขายเป็นผู้บริสุทธิ์ เอารับน้ำมันมาขายก็ดูเพิ่มใจซื้อจักเอายังมาขายให้เฮาบัดนี้ พอมาเพื่อแล้วก็สิมาโยนขี้ให้เฮากำไรก็ได้หน่อยๆเอา
กำ
สิเฮ็ดจังได
ไรสตางค์นะครับว่ามันก็ได้บาทนะ
กำไรเป็นสตางค์
สตางค์นิดนึงครับไม่เป็นสตางค์
ขบวนการขนง่ายนี่ครับมันพวกผมเป็นรถของผม
ทำให้สาวก่อนคนเอกเมื่อวาน
บ่ว่าแล้ว
รถกับบ่มีสาวก่อน
บ่มีแหละ
จะมาขนน้ำมัน
เขาขนมาเอง
เขาขนมาเอง
เขาจัดให้หมดเลย
โอนเงินไปแล้วเรียบร้อยถ้าเงินมาถึงบริษัทน้ำมันก็บ่ออก
ต้องโอนเงินไปก่อน
ต้องโอนเงินไปก่อนครับ
เครดิตได้บ่
บอกครับ
เครดิตก็บ่ได้
เงินสดทั้งนั้น
เงินสดทั้งนั้น
ขาดสลึงเดียวกับบ่ได้
โอนไปเต็ม
เต็ม
เขาก็ขนมาให้ตามที่จำนวน
เขาขนตามจำนวนที่โอนไป
อ้าวแล้วตรงนี้มันปลอมปนอยู่หม่องไหนบัดนี้ มันปลอมปนอยู่หม่องไหนนะมันปลอมปนนะ
คำบริษัทไปผู้ใดเสร็จ
ผมฝากธุรกิจพลังงานจังหวัดหนองบัวลำพูนะ มันต้องเฮ็ดกรณีเป็นตัวอย่าง ผมไม่ได้เข้าข้าง ทั้งของผมเองผมก็สู้เพราะว่าผมไม่ได้แต่ว่าคันมีกระบวนการ ที่ปลอมปนตรงเนี้ยแล้วเอามาให้สหกรณ์แต่ละแห่งแต่ละแห่งขายเนี่ย ผมว่านั่นนะ ซื้อเสียงที่ท่านสั่งสมมา เอาต้องเอามาแลกเอาเลยพวกผมสู้แล้วมือนี่ สู้แล้วเอาไปสู่ในกระบวนการของศาลเลยว่าไม่ยาน เพราะว่าได้เฮ็ดเรื่องจริงก็คือข้อเท็จจริง ไอ้ผู้ใดที่มาบอกว่าที่ให้มายอมรับสารภาพว่ามีทาง สู้แล้วมือนี้เอาข้อเท็จจริงมาคุยเอาเลขามา คุยด้วย
ก็คือกันนี่แหละครับ
คือกันว่าจังไหน
เดี๋ยวนี้เฮ็ดให้ ในสหกรณ์นี้เดือดร้อนไปเบิด
ครับ
บ่ได้ว่าคณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ เดือดร้อนวุ่นวายกันไปเบิดสิลาออก ก็ยังบ่ทันให้ออก นะกับประธานต่อเลยครับผมว่าได้แค่นี้เท่านั้นละ
มันก็เป็นเรื่องแล้วที่นี่เอาพอเหลือเบ้าเอาพอเหลือให้เบ้าจังหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปออกทีวี
ครับ ผมก็ในนามคณะกรรมการผู้หนึ่ง เพิ่งเข้ามาดำเนินการ <coughs> เป็นคณะกรรมการนะเพิ่น คณะกรรมการก็มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องเจ้าหน้าที่ก็มีความบริสุทธิ์ แต่มาเจอปัญหา น้ำมันกับค่ามาหลายปีนะครับ เพิ่งมาเจอเพราะเขามาเป็นคณะกรรมการเพิ่งมาเจอ แล้ว น้ำมันมันแต่ปลอมปนมันได้ใส่สำหรับ ของสหกรณ์นี่สิไปปลอมปนให้หยัง มันมาเกิดผลประโยชน์กับสมาชิกกับลูกค้าทั้งหมด มันเป็นผลเสียหาย แล้วมาถูก กล่าวหานะครับหาว่าสหกรณ์นี่ มีน้ำมันปลอมปนเจ้าปนไม่ได้ใส่ พวกผมก็ต้องสู้นะครับสู้เพื่อความยุติธรรมเพื่อความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ของคณะกรรมการเพื่อสมาชิก ของสหกรณ์ทั่วประเทศก็คงจะ คิดว่ามันบ่มีผู้ใดคิดว่าอยากจะทำลาย ไอ้ขององค์กรของเจ้าของนะครับอันนี้แต่พวกผมก็ต้องสู้ ขอกับ ความยุติธรรมอยู่ใส่กับพวกผมก็ต้องขอสู้นะครับถึงขั้นสุดท้าย ครับ เพราะว่านี่คือความเป็นจริง แต่ศรีตสาจะไปเฮ็ดจังไดได้ครับเพราะว่ารถส่งจัดส่งมากก็มาจากบางจากเจ้าหน้าที่ ผู้รับการรับงานนี่ก็ขึ้นอยู่ครับเจ้าหน้าที่เขาก็ ตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ถือว่า น้ำมันก็บ่มีเกิน มีหลุดนิดหน่อยจังซี่ก็เวลาไปขายก็มันบ่มีสิ่งจะได้ เพิ่มขึ้นมานะครับขายก็ขายด้วยความบริสุทธิ์พ้องบ่ได้เอาไปซกไป ซอนขายทางอื่นขายให้สมาชิกครับอันนี้ครับแค่นี้ล่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณพอเหลือหลายๆ
ครับ
ผมอยากให้ฟังผู้สอบ
เดี๋ยว
ฮะ
ผมขออีกเพิ่มอีกนิดนึง
ได้ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับ สำหรับผม รองประธานเนาะ ผมอยากวิ่งว่อน พี่น้องสหกรณ์ทั่วประเทศไทย ให้รู้จักว่าสหกรณ์กุดดู่นี่ ถือแจ้งความ ดำเนินคดี ฐานเอาน้ำมันปลอมปนมาขาย แต่ว่าสหกรณ์มีความบริสุทธิ์ใจ บริษัทเป็นผู้เอามาส่ง
ครับ
สหกรณ์เป็นผู้ขาย
ครับ
บาดนี้เขาแจ้งความ
สหกรณ์
สหกรณ์
ครับ
เป็นผู้มีความผิด สหกรณ์พวกผมนี่บ่ได้รับความเป็นธรรม ขอ ม่วนสมาชิกหรือพี่น้องสหกรณ์ด้วยกันนี่
ครับ
ได้พินิจพิจารณาแน่
ครับ
แล้วก็มีหยังก็
ครับ
ซอยเหลือพวกผมแน่
ยื่น
ให้ลุกขึ้นมาสู่ซอยกัน
มาซอยพวกผมเนี่ย
มาซอยพวกผมแน่
พวกผมก็บ่มีหยังเนาะมีแต่เงินเดือนเงินดาวก็บ่มี
บ่มีหยัง บ่มีกรรมการพิจารณาอาสาทั้งนั้น
มีแต่จิตอาสา
จิตอาสาเขาไม่เฮ็ดเพื่อสังคมเขาไม่เฮ็ดเพื่อส่วนรวม
นั่นสิมารับผิดชอบเรื่องใหญ่ๆสิ
ยังสิมารับผิดชอบเรื่องใหญ่
เงินเดือนก็บ่มี
เงินเดือนก็บ่มีเรื่องคุกเรื่องตารางหมดเนี่ยครับเรื่องนี้
คือว่าเทวดาสิมาซอยอยู่
แม่นบ่ล่ะ
ครับ อันนี้ก็ขอวิงวอน สหกรณ์ ทั่วประเทศไทยแหละครับ
ที่เบิ่งรายการนี้อยู่เนาะ
ที่เบื้องรายการนี้อยู่ ครับขอบคุณครับ
อ้าวพ่อแหวนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมเป็นในช่วงนี้เป็นผู้ตรวจนะครับ ก็แต่ก่อนก็เป็นกรรมการน้ำเพิ่นนะครับ
โสดพร้อม
มันก็ มาอยู่ในช่วงผมเป็นกรรมการก็ ทั้งประธานแต่ก่อนก็ เป็นรองนะครับแต่พ่อหนูถึงเป็นประธานแต่นี้ก็มันก็มาเป็นรองกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ <laughs> ก็เลย ลง ประชุมกันนะครับก็ ให้สู้นะครับกระบวนการว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาสิรับเป็นหยังนะครับก็เลยสู้นะครับเดี๋ยวนี้ใน กระบวนการสู้ ขอความเป็นธรรมจาก ศาลนะครับสิจังใดก็แล้วแต่ศาลเพิ่นกรุณานะครับอันนี้ผมก็พวกผมก็มีแค่นี้ครับ
ขอบคุณหลายๆพ่อสนเว้าว่า บ่เว้าพ่อสนก็บ่เว้าอ้าวผมเว้าต่อขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา อันนี้เป็น สหกรณ์นี่เป็นองค์กรสุดท้าย ที่ภาคประชาชนเป็นเจ้าของ เป็นหน่วยงานเป็นสถาบันสุดท้าย ที่มีโอกาสเป็นเจ้าของคือสหกรณ์ ตั้งขึ้นมา ด้วยหมู่มวลสมาชิกที่เป็นเกษตรกร บ่หวังค่ากำไรแต่ว่าเอาเงินของหมู่มวลสมาชิกมาปล่อย ในดอกเบี้ยราคาที่แสนถูกดอกเบี้ยที่เงินฝากกันหลายก็ธนาคาร ทุกแห่งแต่ว่าในการบริหารจัดการนั่น ก็เป็นระดับพวกผมนี่ละเฮ็ดกันแต่ว่าก็ถือว่าตั้งมาได้เกือบจักปี 20-30 ปีกัน อยู่แล้ว ก็ด้วยความซื่อบริสุทธิ์นี่แหละเลยเป็นเครื่องมือของภูมิที่มีความรู้หลายก็มาตลอด หลังจากที่ผมมาซอยเหลือ มาดึงสหกรณ์ขึ้น เมื่อก่อนนี่เคยถืออดีตผู้จัดการ เอาเงินไปซื้อแช่ลอตเตอรี่เป็นจำนวนนั้น8 ล้านบาทตอนนี้ศาลพิพากษาแล้วรวมดอกเบี้ยแล้วเป็น10 ล้านบาทกำลังสู่คดีม้วนกบเดี๋ยวนี้แต่ว่าพวกผมชนะแล้ว เป็นวิบากกรรมของสหกรณ์ที่ผ่านมาพอสิดีขึ้นแน่ก็ดึงลงพอสิดีขึ้นแน่ก็ดึงลงเป็นวัฏจักร ไอ้พวกลักสหกรณ์จนน้ำไหล ไอ้พวกนี้บ่ไปใช้ละแต่ว่าไอ้พวกผมมาซอยแก้ปัญหาจนเงิน8 ล้านกว่าบาทณปัจจุบันนี้เหลือล้านกว่าบาท จากหนี้สินที่กู้เขามา8 ล้านนะเหลือตัวนี้เหลือล้านกว่าบาท ก็สู้กันต่อไปแต่ว่าผมอยากให้ข้อเท็จจริงเรื่องนี้ได้เปิดเผยได้เผยแพร่ไปสู่สังคมว่า เรื่องเล็กๆภายในสังคมนี่เฮาอย่าปล่อยปละละเลยไป เฮาอยากให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้ผมบ่รู้ว่าผู้ใหญ่ในบางจาก ผู้ใหญ่ในบริษัทบางจาก ได้รับรู้ได้รับทราบข้อเท็จจริงลูกน้องท่านได้รายงานบ่ ว่ามีน้ำมันจากบริษัทบางจากเนี่ย เอามาขายอยู่สหกรณ์ก็ดูแล้วมีการปลอมปนน้ำมัน และก็ถือแจ้งความดำเนินคดีลูกน้องท่านได้รายงานบ่เซลล์ที่รับผิดชอบได้รายงานบ่ถ้าบ่ได้รายงานท่านได้เบิ่งรายการนี่ท่านแยกเสยก็เสยไปโลดบ่เป็นหยังเพราะว่ามันจะได้ดังระดับประเทศพวกผมได้ตกลงกันมาแล้วว่าสิสู้คดีและก็สิดึงบางจากมาเป็นจำเลยร่วม บ่ตายผู้เดียวดอก ตายมันตายนำกันล่ะ เงินที่สั่งสมมาชื่อเสียงที่ท่านสั่งสมมา ถ้ามันเป็นอย่างนั้นพวกท่านต้องรับผิดชอบ ท่านจะเอาความซื่อของความบริสุทธิ์ของพวกผมไปทำมาหากินบ่ได้ บ่ยอมดอกครับ
เอาสาวว่าเป็นแข้งมือเนาะ
อันนั้นเป็นเสียงรถขายน้ำปลา เนาะเอาขอบคุณหลายๆที่บ่อยากให้ซีเรียสเว้ากันเนาะเอาขอบคุณขอได้รับความขอบคุณอ้าววันที่26 27 26เดินทาง27จะไปออกรายการคมชัดลึกสิให้สังคมได้รับรู้รับทราบหลายก็นี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ